นึกออกไหมเอ่ย ใช่ คุณแม็กกี้สวัสดีครับ เมื่อวานแอบไปดูอะไรของคุณแม็กกี้ ไปดู YouTube ของคุณแม็กกี้มา น่ารักน่าชัง ตาโตโตคนอะไร <laughs> ต่อไปนะฮะ ต่อไปคำนี้นะคำนี้เมื่อกี้อ่านยากนิดหนึ่ง ที่แปลว่าเกี่ยวกับทางโลกปกติธรรมดาอย่างนี้อ่านว่า mundane mundane นะครับเน้นเสียงพยางค์ที่สองนะ อ่านว่า mundane ฝึกได้เลยฮะ mundane นะฮะ
Mundane.
Mundane.
Mundane ใช่
Mundane.
ต่อไปคำว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ปกติเราชอบออกเสียงตัวนี้ว่า x นะฮะ ซึ่งไม่ถูกนะครับ ไม่ได้ออกเสียงว่า x มันออกเสียงว่า x นะฮะ เอ้า อะไรหายไป ตัว l หาย
ใช่ <laughs> คุณ
เราไม่ออกเสียงว่า explore นะ เราออกเสียงว่า explore x x x นะฮะถ้าไปเราเขียนตามภาษาหลักสัทศาสตร์ เขียนแบบ phonetic นะครับผมก็จะเป็น x i k คือ x นะฮะ แล้วก็ใส่ s เข้าไปเป็น x นะครับผม แล้วก็มีเสียงของ pl เห็นไหมใส่มาได้เลย pl นะฮะ แล้วก็สระของมันนะคือสระอตามหลักสัทศาสตร์เขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว r ด้านหลัง อ่านว่า explore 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 ไปเน้นด้านหลัง เพราะว่ามันจะมีขีดที่บ่งบอกถึงการ stress พยางค์หลังอยู่นะ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า explore แล้วไม่อ่านว่า explore แล้วไม่อ่านว่า explore แล้วอ่านว่า explore explore เบาๆข้างล่างนะฮะ
Explore.
พยางค์หน้าเบาๆ ถ้าเราออกเสียงหนักแสดงว่าเราจะออกเสียงผิดนะฮะไม่ถูกตามหลักการ pronunciation นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านออกเสียงว่า explore explore นะครับอ่ะลองดู
Explores.
อย่าลืมตัว s ครับผม เพราะมีตัว s มาด้วย ตัว x ก็คือมาจากเสียงตัว z ตัว x ตัวนี้นั่นเองนะ